Angel Star Queen Miss Walaiporn Pongsawan Star Queen Angel คำสั่ง นางฟ้า ประกาศข่าวจากนางฟ้า ได้เกิดเหตุภัยพิบัติร้ายแรง ตามธรรมชาติ ของการสั่นสะเทือนของเปลือกโลกบนผิวโลก ที่ตำแหน่งเขื่อนของจังหวัดนครราชสีมาเส้นทางจากทางการเกิดในทางไปทางภาคเหนือภาคอีสานจากการเทพมหานครจะผ่าเขื่อนนี้ตลอด และในขณะนี้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง พี เอ็ม ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ได้เป็นไปตามคำทำนายของนางฟ้าไว้ ว่า จะเกิดภัยพิบัติตลอดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังไม่สิ้นสุดเนื่องจากโลกได้เปลี่ยนแปลงผิวโลกใหม่ และเกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งใช้เวลาถึงหนึ่งล้านปีจึงจะเกิดหนึ่งครั้งได้ และในวันนี้ เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาที่จะบอกตำแหน่งสูงสุดของประเทศสยามที่ได้ถูกเปลี่ยนมาเป็นไทยตามที่ในประวัติศาสตร์พระเจ้าตะเบงชเวตี้ได้เข้ามาปกครองแสดงเป็นนายหลวงรัชกาลที่หนึ่งของประเทศไทย ซึ่งจะใช้พื้นที่เกินไปมากจนมีการเตือนภัยจากธรรมชาติหากมีแผ่นดินแยกที่ใดถือให้ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย นั้นที่มีการปกครองแบบพ่อหวงนายหลวงในหัวเจ้าพ่อรัชกาลที่หนึ่งนั้นสิ้นสุดตามตำแหน่ง ที่แผ่นดินแบ่งแยกให้ที่จุดสุดท้ายทุกครั้ง เป็นกฎหมายไว้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย เป็นต้นมาจากนางฟ้าวลัยพรพวงสุวรรณพระเจ้าแผ่นดินสยามพระมหากษัตริย์พระมหาราชามหาราชินีแห่งสยามที่มีข้อขัดแย้งกันที่คนไทยใช้แผ่นดินมากเกินไปและเคยยอมให้พักอาศัยชั่วคราวก็ไม่ยอมออกเวลาที่เหมาะสมจึงเกิดภัยพิบัติแผ่นดินแยกให้ และหากต่อไปแผ่นดินแยกต่ำลงมาที่จุดใดของเขตประเทศสยาม ให้ถือใช้จุดต่ำสุดทุกครั้งตลอดไป ในปัจจุบันในครั้งนี้ นางฟ้าวลัยพรพวงสุวรรณ ได้ทำการย้ายประชาชนลงมาที่จังหวัดประเทศไทยในสยามคือจังหวัดอยุธยา จังหวัดอ่างทอง จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดเพิ่มเพื่อฝึกอบรมอาชีพคือจังหวัดนครปฐม และได้ย้ายประชาชนไปจังหวัดสามจังหวัดประเทศไทยคือยะลานราธิวาสปัตตานีที่เป็นไทยเก่าดั้งเดิมและได้ช่วยเหลือให้ทำบัตรประชาชนใหม่ที่ใช้ได้ตลอดกาลและแจกเงินเป็นเงินดงเวียดนามนางฟ้า จำนวน สองหมื่นหนึ่งพัน ดงนางฟ้า และมอบเพลงบ้านเกิดเมืองนอนเป็นเพลงประจำชาติไทย หากจำต้องลงไปยะลานราธิวาสและปัตตานีจึงจะได้สิทธิ์รับความช่วยเหลือดังกล่าวครบทุกอย่างมีการฝึกอาชีพและสอนสร้างบ้านดินแบบง่ายกว้าง สาม เมตรยาว สาม เมตรสูง สองจุดห้า เมตร ทำจากเสาท่อใยหินเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า นิ้วใส่เหล็กเส้นจำนวน สาม เส้นเทปูนผสมหินและทรายลงไปหลังคาสังกะสีและเทพื้นปูน คานรองหลังคาเป็นเหล็กกล่องหลักการคิดจากนางฟ้าผู้คิดออกแบบว่าคงทนถาวรดี คำสั่ง นางฟ้า ขอให้ประชาชนที่เป็นคนไทยดั้งเดิมทั้งหมดที่มาจากเขมรลาวพม่าและเผนคนจีนรุ่นเก่าที่อพยพมาก่อนนานแล้วนั้น ได้ทำการขนทรัพย์สินเงินทองที่สำคัญใส่กระเป๋าออกมาจากบ้านพักในจังหวัดนครราชสีมาทุกคนทุกนายทั้งหมดทิ้งเด็กและผู้ใหญ่ขับรถขอขึ้นรถเจ้าหน้าที่ขออพยพโดยตรงทางระบายออนไลน์ได้จากระบบสาธารณะจากระบบนางฟ้าได้แจ้งขอความช่วยเหลือออกจากพื้นที่ทุกจุดหากไม่มีรถหรือพาหนะในการเดินทางมาที่ตำแหน่งสถานรถไฟเขตจังหวัดนครราชสีมาทั้งหมดได้ มาขึ้นรถไฟเดินทางมาที่สถานีรถไฟอยุธยาทุกคนทุกนายทั้งหมดมาทำอาหารกินที่สถานีรถไฟอยุธยาเท่านั้น และเจ้สหน้าที่จะจัดเข้าบ้านพักเขตจังหวัดอยุธยาเป็นจังหวัดแรกจนกว่าจะเต็ม และขอให้เจ้าหน้าที่รถไฟทหารทำการสร้างรางรถไฟไปจังหวัดอ่างทองไปจังหวัดสิงห์บุรีทั้งหมดในเขตเข้าอำเภอเมืองด้วยเพื่อเมื่อประชาชนเต็มจังหวัดอยุธยาแล้วจะได้เข้าจังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดอ่างทองทองได้สะดวกทุกอย่างรวมทั้งประชาชนจะได้ย้ายได้หากต้องการย้ายภายในสามจังหวัดได้อยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีเท่านั้นในจังหวัดในประเทศไทยภายในประเทศ สยาม ซึ่งหมายถึงประเทศสยามรวมทั้งประเทศสยามสากล นั้นอยู่รอบประเทศไทยไว้นั้นเอง คำสั่งนางฟ้า ให้ประชาชนทำการดูแลเด็กๆลูกหลานให้ขึ้นรถไฟด้วยความปลอดภัยด้วยทุกคนทุกนาย ให้ความช่วยเหลือต่อผู้ไม่มีไม่สะดวกและลำบากในการเคลื่อนย้ายกว่าถือได้บุญกุศล ทุกคนเทิน